หัส สองศูนย์สามห้า เป็นงานสามพับยาวนะคะสามพับยาวจัมโบ้คุณพี่เป็นงานสามพับจัมโบ้ ใบนี้ราคาป้ายของเขาอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ถ้าเนี่ยจะไม่ผิดอ่ะใช่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ราคาป้าย หนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ ราคา ซี เอฟ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท งานหนังออยค่ะ หนังออยของเขาจะเรียบนะคะ ใครที่ไม่ชอบหนังลายลายเอาตัวนี้ได้ ใครที่ไม่ชอบงานแบบลายลิ้นจี่นะก็เอาหนังเรียบเป็นหนังออยได้นะคะ งานสามพับจัมโบ้นะคะ ใส่ของจุมาก แล้วก็คุณพี่โทรศัพท์มือถือที่ความสูงไม่เกิน หก นิ้ว ความโทรศัพท์ความสูงประมาณ ห้าจุดแปด ไม่เกิน หก นิ้ว คุณพี่ใส่ในนี้ได้ด้วยนะคะ มีช่องล้วงด้านหลังค่ะ สำหรับตัวนี้ฐานกระเป๋าอยู่ที่ เจ็ด นิ้วครึ่ง ความสูงอยู่ที่ สี่ นิ้วเต็ม ฐาน เจ็ดจุดห้า สูง สี่ นิ้วเต็มนะคะ มีช่องล้วงด้านหลัง ฝาปิด ปิดลงไปเกือบเต็มนะคะ ความสูงของกระเป๋าเลย เปิดมาด้านในช่องการ์ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า ช่องการ์ดตามด้วย สอง ช่องพนัง ผ้าซับในเป็นสี pink gold ค่ะ คุณพี่ สี pink gold อย่างสวย สิบ รอบค่ะ สอง ชั้นนะคะ ตัวนี้ ปึ๊บปึ๊บ สองชั้น ตามด้วยกระดุมลิ้นเปิดมากางออกไปค่ะ คุณพี่มีที่เสียบปากกาตรงกลางที่เสียบปากกาตามด้วย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ค่ะ ใส่การ์ดเพิ่มได้อีก สิบสอง ใบนะคะ ช่องซิปตรงนี้เนี่ยที่กัญญาบอกว่าใส่โทรศัพท์มือถือได้ คุณพี่โทรศัพท์มือถือที่ความสูงสักประมาณ ห้าจุดแปด นิ้ว ใครเป็นลูกค้าใหม่ค่ะ วัดโทรศัพท์แบบนี้เนาะ วัดจากบนลงล่างค่ะ สูง ห้าจุดแปด เนาะ คุณพี่สามารถใส่ในช่องซิปตัวนี้ได้เลยใส่ในช่องซิปตัวนี้และรูดซิปปิดได้ด้วยเนาะนะคะ ตัวนี้ สองศูนย์สามห้า ตามด้วยสีที่ต้องการค่ะ สองศูนย์สามห้า ค่ะ ดำ ตาล แล้วก็แดง แดงตัวนี้ที่กัญญาโชว์อยู่คือสีวิสกี้นะคะ สีวิสกี้นะ ตัวจริงคือสีออกน้ำตาลแดงนะคะ ในระบบจะขึ้นว่าสีแดงให้คุณพี่ เอฟ เป็นสีแดงนะคะ